บางเทีไปหดน้ำมะเขือเทศมาเอาบ่อยู่เพราะว่าไอสารอาหารบ่พอเพิ่นเป็นดกแห้งโลนเบิดเลยค่ะ เอ่อเดี๋ยวไปเบิ่งองุ่นกันต่อ แน่ มาแล้ว รู้สึกว่าที่เราเด็ดยอดไว้แล้วก็ทำเหมือนในคลิปอะใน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 วิดีโอคลิปวิดีโอหรือว่าอ่าแหล่งให้ความรู้อะแม่ อันเนี้ยเด็ดออกเบิดเลย เขาไม่ได้บอกหรอกแต่หนูนาเด็ดเองเพราะว่าใบมันแก่แล้วจังซี่นะคะเพิ่นก็เลยให้เด็ดออกแล้วให้เฮาเหลืออ่าที่เป็นตัวใบอ่อนเขาอะนะ มัวๆไปน้ำแดเฮ็ดไปเองน้ำแด ก็มันเป็นการสังเคราะห์แสงสังเคราะห์อาหารเพราะว่าตัวนี้เพิ่นใบเพิ่นแก่แล้วจังซี่นะ ใบเพิ่นแก่แล้วเฮาก็เลยเด็ดออก เพื่อบ่ให้เพิ่นแบบไปแย่งอาหารเพราะต้นเพิ่นยังยังน้อยอยู่เนาะแล้วคราวนี้พอเขาสะสมอาหารเสร็จใช่ไหมเราตัดตัดไปถึงกิ่งที่เป็นสีดำไอ้สีน้ำตาลอย่างเงี้ยแล้วก็ตัด พอตัดเสร็จปุ๊บเขาก็จะแตกใบแตกยอดออกมาระหว่างข้อก็จะเว้นระยะห่างนับไปเพิ่นบอกให้นับสี่เนาะหนึ่งสองสามสี่แล้วก็เด็ดแป๊กมันก็จะขึ้นมาข้อนี้กับข้อนี้แล้วก็ข้อนี้เรามาดูว่าตัวไหนที่แบบว่ามันแข็งแรงหรือว่ามันโอเคอะไรเงี้ยเราก็เหลือไว้เป็น กิ่งอาร์มบอกเป็นห้อง อ่าอันนี้เขาเรียกกิ่งหลักนี่ก็คือเป็นกิ่งกิ่งเคนแล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นกิ่งแขนงก็คือจะเป็นกิ่งอาร์มเพราะว่ากิ่งแขนงตัวนี้ออกมายอดแขนงตัวนี้ออกมาเนี่ยเพิ่นจะออกเป็นดอกช่อดอกแล้วตอนนี้ก็มาแล้วมาทุกกิ่งเลยนะคะนี่เห็นไหม เอ่อมีทั้งแบบดอกสั้นดอกยาวแล้วก็เพิ่นก็บอกให้เฮานับอีก อ่าสี่ถึงห้าคอค่ะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นจากตัวนี้เนาะตั้งแต่เริ่มต้นจากตัวอ่าที่เขาแตกยอดออกมานับหนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ยอดจริงๆอ่ะสี่ยอดเด็ดแต่คราวเนี้ยเขามาติดตรงข้อที่ห้าพอดีเราก็เลยต้องรอให้เขาแบบ ไอ้นี่ก่อนให้ให้ให้ยอดเขาอ่ะยืดออกไปก่อนเนี่ยเห็นปะมันติดดอกค่ะอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกันเลยเป็นเหมือนกันหมดเลยนี่ค่ะออกช่อดอกแล้วนะคะตัวนี้จะเป็นไซมัสแคทนะไม่แน่ใจว่าเป็นไซมัสแคทหรือว่าเป็นอ่ามันจะมีอยู่สองกระถางที่มันใกล้กันแล้วมันเป็นกระถางเขียวเหมือนกันไงเราก็เลยจำไม่ได้ว่าเป็นไซมัสแคทหรือว่าเป็น เอส สี่ เอส สี่แปด เนี่ยจะมีอยู่สองสองกระถางแต่คราวเนี้ยเออสองตะกร้าแต่คราวเนี้ยออกดอกทั้งคูเลยก็เลยงงว่าเฮ้เพื่อนบอกว่า ไซมัสแคทมันจะออกยากออกผลยากว่าสั่น แต่เราก็เลยงงว่าจะที่กินบอเพราะว่า อ่า เขา เรียกว่าอะไรอ่ะ เขาการสะสมอาหารเขาอ่ะมันจะโอเคหรือไม่โอเคก็มาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ ได้กินหรือไม่ได้กินก็ค่อยว่ากัน อันนี้หนูนาเด็ดไปแล้วนะคะอันนี้นับนับห้านะหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ยอดที่หกเด็ดแปะนะคะเด็ดนะแล้วเราก็จะเหลือ อ่าไว้ไว้ดูว่ายอดไหนที่มันสมบูรณ์เขาก็จะตรงนี้เขาก็จะแตกออกมาเป็นเพื่อที่จะเป็นอ่าอ่าแขนงกิ่งอย่างก่อ กิ่งอามเนาะกิ่งอามที่เป็นกิ่งแขนงที่จะแตกเป็นเป็นดอกนะคะอันนี้คือกันอันนี้ก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้า เพิ่นออกอยู่ตรงคอที่หาเลยค่ะ ห้าหกเจ็ดเราก็ได้เด็ดเด็ดเพื่อที่จะให้เขาไปต่อ เพราะว่าค่ะเพื่อว่าเฮาบ่เด็ดจังซี่ค่ะสารอาหารที่เพิ่นแล่นจากที่ที่เขารับจากกระถางที่เราเติมเนี่ยเนาะที่เราใส่ปุ๋ยเติมลงไปก็จะเป็นปุ๋ยสูตร ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสาม ศูนย์ศูนย์หรือไงนี่แหละจำไม่ได้ จำไม่ได้ อืมนะเขาก็จะสะสมอาหารแล้วก็เขาจะ ดึงดึงอาหารจากดึงปุ๋ยอะค่ะขึ้นไปแล้วก็ไปเลี้ยงถึงลำต้น เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงขึ้นไปฮอดใบพอไปฮอดใบคันเฮาบ่เด็ดยอดเพิ่นเพิ่นก็สิพุ่งไปเรื่อยพุ่งไปเรื่อยพุ่งไปเรื่อยเพิ่นก็จะบ่ออกดอกหรือว่าถ้าออกดอกมันก็จะบ่ได้เป็นชุดจังซี่นะคะก็เลยลองๆเฮ็ดตามที่เพิ่นแนะนำในอากูเนาะก็ออกทุกช่อเลยสำหรับต้นนี้นะสำหรับต้นที่เราเข้าใจว่าต้นนี้น่าจะเป็น ไซมัสแคทนะออกทุกช่อยกเว้นตัวนี้เออตัวนี้กับตัวนี้เออยังก็ออกหนึ่งช่อสองช่อแล้วก็สามช่อนะคะสี่ช่อนะ สี่ช่อ นี่ มาแล้วรอรุ้นว่าเราจะได้กินหรือไม่ได้กินถาเบิงต่อไปอ่ะไปเบิงอีกต้นหนึ่ง นี่ต้นนี้ต้นนี้ก็ช่อใหญ่นะ ต้นนี้จะเป็นตัว เอส สี่ห้า เอ้ย เอส สี่แปด พูดผิด เอส สี่แปด นะคะ นี่ก็เหมือนกันแบบเมื่อกี้เหมือนกันเดี๋ยวหนูนาก็จะได้เด็ดเหมือนกันนะคะตัวนี้ก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เด็ดเหมือนกัน เด็ดยอดเพื่อให้เขามีสารอาหารที่ดึงมาค่ะให้เขามาเลี้ยงตัวนี้ก่อนเพื่อให้มีการเจริญเติบโตแล้วเราก็ต่อแล้วเราก็เก็บตัวที่เป็นยอดตรงเนี้ย กล้องไม่โฟกัสอ่ะที่เก็บเป็นยอดตรงเนี้ยค่ะนี่ยอดที่หนึ่งตรงนี้เก็บหนึ่งยอดดูว่ายอดไหนที่เขาแข็งแรงแล้วก็ก็จะเป็นเอ่อเป็นเป็นอาร์มถัดไปเนาะเป็นอาร์มถัดไปก็คือเป็นกิ่งแขนงถัดไปที่จะให้อ่าผลผลิตที่เป็นที่ที่เป็นเป็นหน่วยค่ะเป็นหมากเป็นผลเนาะที่เป็นผลต่อจากชุดที่หนึ่งก็จะเป็นชุดที่สองพวงที่สองพวงที่สามพวงที่สี่พวงที่ห้าอะไรเงี้ยแต่ว่าหนึ่งเครือหรือว่าหนึ่งกิ่งอย่างเงี้ยนะคะหนึ่งเคนเคนหรืออาร์มหนึ่งอาร์มโอ้ยสับสนแล้วหนึ่งอาร์มตัวเนี้ยเขาจะให้เราจะให้เขามี ผลแค่สอง สองพวงไม่งั้นสารอาหารจะไม่พอแล้วก็หน่วยเพิ่นจีน้อยเพิ่นจี แคะจีแก่นจีเอียงก็ว่ากันไปนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้พอนี่เขายอดเขาไปอย่างนี้แล้วเราก็เด็ดนับหนึ่งสองสามสี่ห้าเด็ด เหมือนกันหมดเลยค่ะเนี่ยแล้วเราก็เลือกไว้ จริงๆเขาจะให้เหลือระยะห่างระหว่างข้อที่เราเก็บเก็บข้อตาเขาเนี่ยเก็บตาเขาเพื่อที่จะให้เขาเป็นเป็นเป็นติดดอกนะคะติดดอกก็จะเก็บห่างกันสองข้อประมาณนี้ก็หนูนาก็จะเก็บตัวนี้แต่ต้องดูก่อนว่าอันนี้กับอันเนี้ยอันไหนที่เขาดูแข็งแรงเราก็เลือกเอา เลือกไว้แต่เนี้ยกิ่งเนี้ย เอออันนี้เอาออก เดี๋ยวก่อน แต่เขาเนี่ยเห็นไหมเขาจะแคละแคละเขาจะแคละเขาจะแกลนเห็นไหม เขาจะไม่โตเนี่ยถ้าอันไหนที่แบบว่ามีเยอะมีแบบหลายกิ่งอะไรเงี้ยเนี่ยเขาจะแคะจะแกลนไป ประมาณนั้น อันนี้เป็นเชื้อราหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าเด็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าเด็ด นะคะ เราเฮ็ดประมาณนี้ แล้วก็ตัวหนวดตัวนี้ก็เอาออก เอาออกได้ เพราะเดี๋ยวต้องรอให้เขานี่หน่อยแล้วก็จะเอาขึ้นค้างค่ะวันนี้ จริงๆมันต้องให้ยาวกว่านี้แล้วเขาจะได้ขึ้นค้างได้เนาะ โอเค นี่ รอลุ้นถัดไป แต่รู้สึกว่าใบโคนัวเราจะนิ่งมากนะ ใบโคนัวไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไร เราต้องบำรุงใบโคนัวหนักกว่านี้หน่อย เพราะว่าใบโคนัวเป็นคิงๆค่ะ บ่เป็นเอา อ่ะ สู้ๆวิถีเกษตรจ้ะ